สวัสดีครับ
สวัสดี FC สุผู้สุคนเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็คือวันที่เท่าไหร่ก็ไป
19ครับ
ค่ะ19มันมื้อมันเว้นเนาะ
ครับผม
บ่ทัน20 <laughs> วันที่19นะคะ ค่ะมื้อนี้ก็มีรายชื่อเนาะค่ะที่เพิ่นร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนค่ะ ทยอยมาเรื่อยเพราะว่า ผู้เพิ่นโชคดีได้อาหารแลงอาหารกลางวันเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็เอาคือเฮาติดตามคลิปเด้อค่ะเด้อมันจั่งสิได้ ค่ะบางเทื่อบางที่นี่ล่ะเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นติดตามทางคลิปทางช่องเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ยินปู่เว้าบ้านเลขที่570ไม่ใช่572ออก72เลยแม่นบ่
ค่ะออกตั้ง70 72
นั่นล่ะเพราะฉะนั้นเราต้องติดตาม ค่ะคือบอกบุญไว้ก็คือวันที่9เนาะค่ะ9ธันวาเด้อค่ะ9ธันวา ที่หอปู่ชีวขาวบ้านเลขที่570บ้านแม่ครูเด้อค่ะที่บ้านดอนภู
เนาะ
บ้านดอนภูตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับผู้ใดอยากมาร่วมงานหรือว่า อยากมาเฮ็ดโรงทานเนาะค่ะ ได้แจ้งมาทางช่องเฮาได้เนาะค่ะสิเป็นของเอกของแตงโมของวันแล้วก็ของยิ้มของน้องหญิงนัชชาพาโชคเนาะค่ะพร้อมกับของแม่ครูของนางนาคน้อยหมู่นั่นล่ะค่ะ เพิ่นฝากร่วมบุญมาอันนี้ก็คือนางสศิธรเนาะค่ะเนี่ยเพิ่นเฮ็ดงามงามโปรยทานเนาะค่ะเอาไว้ถวายวันที่9สวยงามเนาะค่ะเนาะมีแต่ดอกใหญ่ๆตั้งมกตั้งใจเฮ็ดขายอีหลีเนาะโอ้
ค่ะ ค่ะ
ยสาธุเด้อให้เพิ่นได้ บุญได้กุศลหลายๆให้เพิ่นมีโชคมีหมานเด้อปู่มึงนะ งามคักมีแต่ดอกใหญ่ๆนากน้อย
อืมดอกกุหลาบมันก็ดอกใหญ่
สวยแล้วเนาะมึงเด้อ เป็นตาสะออนได้ดอกหนึ่งก็
แม่
อย่าฟ้าวไปแกะเด้อเอาไว้ท่าเบิ่ง <laughs>
ค่ะปกติมันเฮ็ดใส่ไม้สวรรค์นำ
เออ งามเพิ่นเอาเงินเหรียญใส่เนาะค่ะ เป็นโปรยทาน
เป็นดอกบัวก็มี
เก่งเนาะค่ะงานฝีมือค่ะ FC สายบุญเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากถวายปู่เนาะค่ะที่เป็น พวงมาหลอกมาลัยอะหรือว่าฝากมาทางช่องเนาะค่ะ
ครับ
หลายผู้หลายคนผู้โชคดีก็มีแม่นบ่เจ๊แตงโมมื้อนี้
จะรางวัลที่สองค่ะ
ได้รางวัลที่สองเนาะค่ะจากจังหวัดใดค่ะ
บ่ได้ถามจังหวัดเนาะ <laughs> ค่ะแล้วก็ค่ะ
เออเขียน กำลังเขียนรายชื่ออยู่แม่นบ่
จากกำลังจดค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
ค่ะใจเย็นนะคะเพราะว่าเพิ่นได้รางวัลที่สองเพิ่นถวายปู่นำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้ทีมงานนำเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวแม่ครูสิอ่านรายชื่อให้น้องหญิงกำลังจดอยู่ค่ะ ค่ะรายชื่อเสียงเรียงนามที่ร่วมบุญมานี่ล่ะผู้ลางคนก็อย่าฟ้าวว่าจังบ่ทันได้เนาะค่ะ มันมีค่ะรางวัล คือคุณแม่อาจารย์ดอกเตอร์นะคะเพิ่นก็ได้รางวัลที่สี่ค่ะเพิ่นก็หยิบจับ7997นั่นล่ะค่ะ
อืม
มาคนละ200
ตัวที่ปู่บอกแต่มันมีรางวัลเนาะค่ะเป็นรางวัลที่สี่เด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็ส่งลงกลุ่มให้เบิ่งอยู่ดอก นี่ล่ะย้อนความเชื่อความศรัทธาเนาะค่ะ มันก็เลยเกิด มันก็ได้อีหลีจั่งซี้นะคะ มันได้อีหลี อันนี้รายชื่อเดี๋ยวเอาอันเนี้ยใส่มานำ อันนี้คือคนที่ถูกรางวัลที่สองแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ <coughs> คุณคำตัน
ค่ะ นางคำตัน คุกสิตาเนาะค่ะคุกสิตาเนาะค่ะ
คุกสิตาค่ะ
พร้อมครอบครัวร่วมถวายปัจจุปัจจัย กับองค์ปู่ชีพขาว ปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้มของเฮา
ค่ะ
ได้โชครางวัลที่สองหนึ่งใบนะคะ
ค่ะ
ให้แม่ครู 1,000 ปู่ตาเท่าใดค่ะ
ปู่ตา 10,000 ค่ะ
10,000 คือเขียน 1,000 ค่ะ
<laughs> ปู่ตา 10,000 ค่ะ
เออ
ค่ะ
เอาเพิ่มเลขศูนย์ให้เพิ่นนะ
ค่ะ
10,000 บาท แสดงว่าเขียนลืมใส่เลขศูนย์อีกเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ของปู่ 10,000 เนาะค่ะ พร้อมกับทีมงาน งานคนละ 200 เนาะค่ะ
ค่ะ
มีไผแด่ แม่นหมดทุกคนแม่นบ่
ค่ะ แม่นทุกคนค่ะ
ขาเหียนเลยค่ะลูกน้อย
ค่ะ ขาเหียนก็แม่นค่ะ
ขาเหียนก็มีเนาะ
ค่ะ
ยิ้ม แตงโม น้องไอซ์
ค่ะ
คนละสองเป็น 600 เอาไปยิ้ม
ครับ ขอบคุณครับ
จ้ะ วันกับเอกเป็นสี่ทอนหกค่ะ นาคน้อย อันนี้ไอ้หำน้อยกับเหียนอยู่นี่เนาะ
ไอ้หำน้อยกับเหียน
น้องหญิง เอาไปเลย เออ อันนี้ของไอ้หำน้อยกับอัน
นางขา
นางขาเหียนนะคะ อยู่ในนี้นำแม่ครูค่ะ ของแม่ครูก็ 1,000
อะไรร่วมกัน
สาธุ สาธุเด้อค่ะ ขอให้เพิ่นมีโชค มีลาภ มีโชค มีหมานอีก คุณคำตัน คุกสิตา งวดนี้ได้รางวัลที่สอง เห็นบ่ ปู่เราทักไว้
ค่ะ
จะมีคนถูกรางวัลที่สอง ต่องวดหน้าให้รางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ สาธุ ให้ได้ เอาผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีนี่แหละค่ะ มาเรื่อยๆ
ให้วันจอง
เดี๋ยวจะเอาไปให้
อันนี้ปู่
เพิ่นฝากมาทางเจ๊แตงโมเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ นี่ล่ะ บางสิ่งบางอย่างเฮาบ่ทันตรวจ เฮาก็ว่าเฮาบ่ถืก สำหรับผู้เพิ่นบ่ทันมีโชค สำหรับเพิ่นบ่ทันได้เนาะค่ะ แม่ครูขอเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ ให้สู้กับชีวิตต่อไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง มื้อนี้บ่ได้ มื้อหน้าอาจจะได้เนาะค่ะ
1,800
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่เกิดขึ้นมา หาลางเทื่อเฮาบ่ได้ตั้งโตเนาะค่ะ มื้อนี้บ่มีจักบาท มื้ออื่นอาจจะเป็นเศรษฐีเนาะวัน
ค่ะ
บ่แน่หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลแค่หนึ่งใบค่ะ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลได้เนาะค่ะ พลิกชีวิตเฮาได้ แต่ว่าเฮาก็ฮักมั่น ถือมั่น เที่ยงมั่น คือปู่เพิ่นสอนเนาะค่ะ คิดดีทำดีเนาะค่ะ บารมีก็สิได้เกิด แล้วเฮาก็เฮ็ดก็สร้างเนาะค่ะ เฮ็ดสร้างไปนำกัน ค่ะ แม่ครูก็ขอเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะ อันนี้มันหยัง
แม่ทอนมา
ค่ะ อันนี้ก็แม่ครูขอเป็นสะพานบุญให้ขอเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังสู้งานอยู่ในขณะนี้ยังแก้ปัญหาบ่ทันได้เนาะค่ะหลายผู้หลายคน เพิ่นว่าอย่าคิดฆ่าตัวตายเนาะค่ะ ตายไปมันบ่แม่นการแก้ปัญหาเนาะค่ะตายไปแฮ่งทุกข์กว่านี้ปู่ว่า ทุกข์เมืองมนุษย์ยังบ่เท่าทุกข์อยู่ในเมืองนรก ค่ะบ่มีฮ่มเลยปู่ว่า นี่ล่ะเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเฮ็ดให้เป็นคติสอนใจลูกหลานที่ท้อแท้กับชีวิตหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ภาษา
หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าบางเทื่อบางทีการดำเนินชีวิตของเรา มันบ่ราบรื่นบ่มีไผราบรื่น 100% เนาะค่ะทุกคนมีปัญหาหมดในครอบครัวทุกคนก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นให้เรา พินิจพิจารณาก่อนคิดก่อนทำก่อนตัดสินใจเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกเด้อค่ะเด้อ คือกันกับชีวิตแม่ครูเนาะค่ะ ล้มลุกคลุกคลานมาคือกัน บ่มีไผสมหวังตั้งแต่แรกเนาะค่ะ ถือว่าสิ่งที่เราผิดพลาดมาถือว่าเป็นครูเนาะค่ะสอนเราสอนให้เราเข้มแข็งสอนให้เราต่อสู้ให้เราอยู่ได้ในโลกใบนี้เนาะค่ะ แล้วก็แม่ครูก็ยังได้เป็นตัวแทน ให้ FC สายบุญอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศหรือว่า อยู่ต่างจังหวัดนะคะที่บ่ได้มาหาปู่ได้ว่า ส่งปัจจัยร่วมบุญมานำแม่ครูก็ถือว่าเราได้สร้างอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันได้เฮ็ดได้สร้างนำแม่ครูถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็น บุญ อันยิ่งใหญ่ที่แม่ครูได้พาเฮ็ดพาสร้างหลายสิ่งหลายอย่างภายในปี2ปีเนาะค่ะ ก็สำเร็จแต่ว่าก็บ่ทันเสร็จหมดทุกอย่าง สิ่งที่เสร็จแล้วก็คือสร้างองค์ปู่พญานาคพร้อมกับ ท้าวเวสสุวรรณนะคะบูรณะโบสถ์บูรณะหอระฆังพร้อมกับกำแพงวัดแล้วก็ประตูสวรรค์ก็คือประตูโบสถ์เนาะค่ะ ประตูศาลานี่แหละค่ะเทิงสร้างศาลานำทีนี้ศาลาก็บ่ทันแล้วเนาะค่ะเพราะว่ามัน ต้องตกแต่งหลายอย่างเนาะค่ะช่างเสยก็เร่งตีนเร่งมืออยู่แล้วก็พร้อมกับ ท้าวกุเวรเนาะค่ะท้าวกุเวร ก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นล่ะค่ะเพราะว่าปางเพิ่นเนาะค่ะมันมีหลายปางหลายภพของเพิ่น นี่ล่ะแม่ครูก็ เกิดขึ้นที่ว่าปู่ให้สร้างอันนี้แล้วมันก็สิปรากฏขึ้นนะสร้างนี้เสร็จแล้วสร้างอันนี้สร้างนี้จังซี่นะคะ เหมือนกับคือว่าเพิ่นเอิ้นว่านิมิตก็ได้นะคะอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าสามารถดลบันดาลพลิกชีวิตใหม่ให้แม่ครูได้เนาะค่ะ ถือว่าเฮาคิดดีทำดีถ้าเฮาบ่เอาเปรียบเอารัดผู้ใด อันนี้ก็คือบ่แม่นการเรี่ยไรเนาะค่ะคือแม่ครูเว้าสู่ฟังว่าแม่ครูกำลังสร้างจุดนี้จุดนี้แล้วแต่ผู้ใดอยากร่วมนำเนาะค่ะ เพิ่นก็หลายผู้หลายคนที่ร่วมมาค่ะสิเป็น แม่น้อยเนาะค่ะ พาทองนั่นล่ะค่ะปลาร้าพาทอง มื้อวันที่9คุณแม่เราก็อาจสิมีโรงทานเนาะค่ะให้ทีมงานเราเฮ็ดให้เพราะว่าเพิ่นมาบ่ได้เนาะค่ะเพิ่นอยู่ต่างจังหวัดค่ะก็บ่เป็นหยังฝากมาก็ได้ถึงคุณแม่ตื้นเนาะค่ะแม่ตื้น ขนมหวานเราว่า ดีบ่ดีวันที่9เราสิได้มาหาปู่บ่นี่เราสิถือรางวัลบ่แน่เด้แม่นบ่
อืม ครับ
อ่า
ถ้าถือรางวัลเราโอนมาเรื่อยนะคะร่วมบุญมาเทื่อละ100 200 500จังซี่นะคะ เพิ่นร่วมบุญมาตลอดเนาะค่ะคุณแม่ตื้นนะคะ เสียงแก้วๆเพิ่นละร้องเพลง
อืม
มื้อนั้นมาประกวดเด้อแม่ตื้นเลยมาประกวดส่วนเกินหัวใจเพลงแม่ครูค่ะเดี๋ยวแม่ครูสิเอาลงกลุ่มให้เด้อค่ะเนื้อร้อง แต่ว่าทำนองต้องเปิดฟังเนาะค่ะ ต้องเปิดฟัง ทางรายการทางช่องของเราเนาะ บางเอกก็จังเอาลงให้เพิ่นเนื้อเพลงน่ะ เพลงส่วนเกินหัวใจนะคะเป็นเพลงช้านะคะเป็นบทเพลงที่แม่ครูแต่งขึ้นมาเองเนาะค่ะ ก็ ลองเบิ่งเพราะว่ามีรางวัลค่ะ ให้เฮ็ดให้ลูกหลานสนุกสนานนะคะสายบุญได้มาร่วมบุญนำกันอันผู้ใดร้องจบนะคะจำเนื้อร้องได้จังซี่นะคะแต่ว่าก็มีเนื้อให้เบิ่งอยู่ดอก หนักหน่อยก็จักสิจับไมค์ได้บ่บุนี่
อืม
ย้านไมค์หลาย
ข้าจะอายนะคะ
ข้าจะอายอยู่หั่น อันนี้ สายบุญเนาะค่ะ นางเกศสมุทรบ่ค่ะวัน
ค่ะ
เกศสมุทรพลเยี่ยม พร้อมครอบครัวนะคะให้ทิป น้องหญิง200นางน้อย100วัน100ถวายปู่500นะคะ สาธุเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆวัน
ค่ะ
นางน้อย น้องหญิง ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุเกศสุเกศสมุทรเนาะค่ะสาธุค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะ น้ำแข็งมาพอดี
ก็คงวาง
หมดแล้วเนาะ
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
เออนะ นึกมนต์ปู่ตาปู่คือพระเขาปู่พุ่มปู่พุ่มเก่าคือเก่าค้างเก่าบาทเก่าท้องสักการะบูชาเทพไทยคือว่าคือพระองค์นึกมนต์นึกมนต์นึกมนต์ด่วนว่าค่ะคือด่วนไปใช้เป้าไปใช้ให้ถาม ขณะนี้เวลาเท่าไหร่เออ
ถึงเมื่อ
4 โมงครับปู่
คือโมงนะ
4 โมงตรง4
เหรอ
โมงตรงครับ
คือโมง
ครับผม
คือโมงหมายความว่ายังไง
10 โมงเช้า
10 โมงเช้าครับปู่
คือนาฬิกา
แม่นอยู่ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจอยู่ครับ
ก็คือยังไง
<chuckles>
วันนี้วันที่19ใช่ไหม
ครับปู่
มือนี้วันที่19เหลือจากมือประเทศเอกเรื่องจะออกนะ
อีก
บ่เหลือยืดหรอก
11 มื้อบ่
หาว่าเยอะๆยังไง
ได้อีกได้อีก
เหลือกี่วันเพราะว่าอย่างนั้น วันนี้วันที่19ใช่ไหม จังเราแต่ครึ่งเดือนคือพอครึ่งเดือนกับเหมือนครึ่งใจ มือถึงพระรุ่งพระร่างเฮือนข้างบ้านทองก็คือเขายึดระดับพ่อจะมันทุกมันงาน กรรมของเว้นเว้นของกรรมขั้นว่าคือก็อยากได้น้ำเพิ่นคือบ้านข้าหาบ้านดื้อกับว่าเพิ่นนั่นแหละ ขั้นผู้ขาไปโดดแค่นั้นไว้กับเหมือนน้ำนั่น มือเฮือนขายเฮือนมือข้างขายข้างมือบ้านละขายช่องไปทั้งข้างน่ะเนาะ อ้าวบาปกรรมบาปกรรมพระบานะ เพราะฉะนั้นลูกร้านทุกผู้ทุกคน ทำมาหากินแต่ทำมาหากินอยู่กับพ่อแต่ว่าหางบ่มือจ้าเถื่อ หาตั้งแต่น้อยจนเฒ่าเมื่อจะถึงตายถึงก็คือพอ เงื่อนทางบ้านช่องก็ถือเลือกเด้อคู่มือพอจะไปหาทางว่าค่ะ คือจังไรมาขอพรจึงครับเทศนี่ล่ะ ขอพรจากองค์ปู่ตาปู่ชื่อพระขาวปู่พุ่มปู่บุญคุ้ม พร้อมปักมาคู่คือปืนขับผ่านบุญให้ลูกให้ร้านได้ขึ้นได้ครับ ขั้นผู้ขามือบุญย่าบารมือขอโปรดประทานโชคลาภให้เด้อผู้รักคนกว่าจังขันเรื่องเราอือรักของก้อน
ค่ะปู่
ไปได้คือโพคือพายพอกับโพพายทุกมือนะ เพียงแต่ว่าลูกหลานจะเอาได้ไหม สำหรับวันที่1และวันที่16ใช่ไหม มือวันเชียงโชคไงเนาะ
ครับปู่ ครับ
ผู้ใดก็อยากได้มาปลดเปลื้องเงินคืน ผู้ใดก็อยากมาแก้ปัญหาให้กับตัวเอง แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างคนจะรวยพร้อมกันเป็นไปไม่ได้นะยืมนะ
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างบางเทื่อบางชื่อบุญชิ้นทานทำมาบ่ทันฮอดเพิ่นเอาแตกบึ้งบึ้งกับของบ่ได้เขาได้รอยได้ช่างกับของได้กระลึงได้เปลืองไปกันค่ะ เพราะฉะนั้นลูกหลานนี่แหละการทำบุญบ่เกินกัน คนบารมีก็แตกต่างกัน บารมีคืออะไรบารมีก็คือคนที่คือขังมือคือไก่เป็นชิ้นเป็นธรรมรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี บารมีก็เลยเกิดใช่ไหมลูกใช่ไหม เพราะฉะนั้นลูกร้านนี่แหละจำคำพอไหวเด้อเด้อ พ่อแม่บอกอยากให้ลูกให้เจ้าโตหมอนะลูกมุกใหม่ พ่อแม่อยากชุดอยากรังลูกร้านให้ขึ้นจากเมืองนรก แต่ ทำไม่ได้เพราะอะไร เพราะใจเขามีมารมาครอบงำมารตัวนั้นก็คืออะไร มารตัวนั้นก็คือจิตคือใจของเรานั่นเองในเมื่อเอาชนะใจตัวเองไม่ได้เอาชนะมารไม่ได้ก็ต้องแพ้พ่าย ก็ต้องเดินตามสายม่านม่านพาเดินทิศทางก็ต้องไปตามเขาเพราะว่าจิตใจเฮานั่น มันบ่เที่ยง มันบ่ตรง มันเอ็นเอื้องมันอ่อนไหว บ่ฝึกจิตบ่ฝึกใจมันกับบ่ได้เป็นหยังต้องฝืนคือพอบอกเป็นหยังเฮาต้องฝืน ฝืนเอาชนะให้ได้มึงจะดึงกูไปหรือกูบ่ไป มึงจะดึงกูไปนรกใช่ไหมกูไม่ไป มองได้เห็นแสงสว่าง มองได้มือตัวอย่างคือดีเฮาเห็นไปแล้วลูกเด้อเอาตัวอย่างคือดีไปปฏิบัติ เพื่อภพภูมิภายหน้าของเฮานำเพื่อปัจจุบันชาติทุกมือนี่คือได้มือรู้มือกินบ่ได้เดือดเนื้อร้อนใจ ผู้ละคนก็เป็นทุกข์มกทุกข์ใจ นอนเป็นนอนกรรม กรรมคือหยังกรรมเก่ากับมือกรรมใหม่กับมือสะสมกรรมบ่มันสะสมบุญกับมือผู้บางคนนี่ละลูกมันก็เลยบ่เกิดไง ทุกสิ่งทุกอย่างลูกร้านก็เลยผิดพลาดแล้วผิดพลาดอีก บางคน ไม่ได้ผิดพลาดเพราะตัวเองแต่ว่าลูกเต้าลูก พ่อแม่เฮ็ดน้ำลูกร้ายลูกดื้อรักแต่ว่าพ่อแม่สอนลูกดื้อแต่เป็นงั้นทำไมไม่เอาความพ่อแม่ เอาแต่ความมูว่าเอาแต่มูเป็นไงคือได้บ่รักบ่ดื้อเขาดึงไป เมื่อเรา คือดื้อพ่อแม่บอกให้คือเป็นสร้อยแหวนเงินทองมือเฮือนข้างบ้านรถ ก็เอาไปจำนอกจำนำเอาไปขายเมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง บ่เหลือห้อยตีนห้อยมือพ่อแม่ไว้ น่าหนาลูกร้านเป็นจังค่ะ คือหรือว่าเอาเป็นตัวอย่าง เอาแต่ตัวอย่างถึงบ่ดื้อขั้นงูขั้นพวกดึงไปมวนไปหน้าเนาะ ไปทุกหรือภาพไปค้ายไปกลางกูภาพไปร่มขึ้นในสิ่งบ่ถูกต้อง มันก็ต้องเป็นกรรมต้องรับกรรมต่อไปสำหรับคนไหนทำคนนั้นได้ใช่ไหม ถึงมาโทษดินฟ้าอากาศบ่ช่วยบ่ได้ เพราะว่าเป็นกรรมของเขาไงกรรมที่เขาสร้างมาก็ขึ้นมาเนาะลูกเนาะ เอารับขันฟังเทศแล้วว่า รับขันแล้วก็ขอเรียกได้พอคือเก่านั่นแหละเนาะ ขั้นบ่บอกกับบ่ได้ ขั้นบ่บอกกับหนังง้อหนังนั่งลูกหลานก็ได้ขั้นบอกก็ถือกับปื้อกับปาก นางเตะถวยเตะข้ามเตะหัวเตะห้าวไปเนาะ ช่างว่าเตะถือน้ำบักจับเลยก็ยังว่า ให้มันได้ เอารถโรงพยาบาล1669มาเอาด่วน1669มาเอาด่วนผัดถือวารักบักเขืออืดได้ไปหาเตะหาเตะห้างเด้อ ว่าถือรอบเช้ารอบแรกกับมือร้าย หมอเยี่ยม
ครับปู
มันมือหลายรอบคือคนน่ะกินข้าวหลายคาบ กินข้าวเช้าแล้วก็นั่งข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงแล้วก็นั่งข้าวแรง บ่อยากเบา รำเอามันจะมวนแม่งบ่อยู่นั่งกองกอย
ค่ะปู่
โอ้หน่อยพ่อเอ้ยจะมาร่ำลือครับ
อืม
อ่านชื่อให้หน่อยพ่ออ่านชื่อคนถูกรางวัลที่สองให้เนาะ เดี๋ยวก็มีรางวัลที่หนึ่งตามมาสำหรับงวดนี้เอารางวัลที่สองไปก่อนนางคำตั้นคุกสิตาใช่ไหม
ค่ะปู่
พร้อมครอบครัวคนโชคดีกับขอถวายปัจจุปัจจัยร่วมเฮ็ดร่วมสร้างน้ำไม้คู่เด้อน้ำปูคือพระขาวปูตาผัดวานะ ผู้ขาได้รางวัลที่ของพอได้ปกเรื่องมือถึงแต่ว่ากับบ่ปกมือกับบ่ได้หลวงได้ร้ายเนาะ บ่คือรางวัลที่หนึ่งมันบ่ลูกคันรางวัลที่หนึ่งปลดเลยมันบ่ปลดเลยว่ะ แล้วก็ให้ตึ๊บแล้วก็ให้ตับ พวกนั่งหรอกนั่งร่ำนั่งเนาะ คนในทีมงานพอนะ งวดนี้ได้รางวัลคือของงวดหน้าอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งงวดนี้ดูถ่ายมืองามว่าขานว่าบอกถ่ายก่อนก็ได้ดอกพ่อได้ไปยึดไปจับว่าขาน วันที่1 ธันวา 2565ขายรางวัลที่หนึ่งรู้จักไหมว่ามือตัวนั้น
ตัวอะไรล่ะปู
บ่มีไผหูจัก
ผมมีแล้ว
รางวัลเลขท้าย เอาถ่ายบ่ลืม
ครับปู
เอาถ่ายของตัวครับเป็น
เอาท้ายสองตัวกันเลยครับ
รางวัลที่หนึ่งก็เป่าเอาของคนมือบุญบ่ทันมาห่อเนาะ
ครับ ครับปู
เอาเลขท้ายของตัวกับพ่ออารมณ์อร่วยให้ลูกให้ร้านได้เนาะใช้วันที่หนึ่งจำไว้ให้ดีเด้อ
ครับปู
เพราะว่าจะจัดงานวันที่9 ธันวาเฉลิมฉลององค์ปู่คือพระขาวขึ้นหอขึ้นห้องเฮ็ดบุญบ้านบุญเฮือน พ่อก็เลยว่าขั้นเฮ็ดบุญผ่านบุญเฮือนก็ต้องได้ถูกได้ราบได้ถูกได้มา เป็นคือมงคลบ้านของอีนางราบบ้านเลขคือหาเกิดคุ้มบ้านเลขคือหาเกิดคุ้ม มันกับมือแค่นั้นเด้อ
ครับปู
ว่าได้ไปงานบ้านผู้อื่นได้งานบ้านเมื่อคู่นะ
ครับปู
หอปู่คือพระเขาเลขคือ998ยังอยู่เหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่หายไปไหน บ้านเลขคือ แม่ขู่ห้าเกิดคือหอปู่คือพระเขาเลขคือ998เลขคือ998งวดนี้เข้าบนเข้าล่างอ้าวคือว่ากันขันลืม มันเป็นจังขันเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
อาผู้ใดอยากมือบุญมาห่วงขังอธิษฐานจิตเอาเด้อลูกเด้ออธิษฐานมาทางจิตเดี๋ยวพ่อจะนั่งพินิจพิจารณานั่งข้างในดูว่าใครจะเป็นคนโชคดีว่าจะมีเจ้าภาพจัดงานวันที่9ไหมติ้งตองติ้งตองปู
อืม
ชู ปู ว่าเมืองวันจันทร์เนาะวันพุธว่าขันเรื่อง
ครับปู่
พุ พฤหัสว่าขันพูดแต่กับพฤหัสเนาะ
ครับปู่
แล้วกะ แต่กูได้พอแต่กูได้นั่งข้างในเบิ่งเดี๋ยววันที่1เนาะลูกเนาะ
ครับ
วันที่1ธันวาเป็นมือขันวันดื้อเป็นเดือนที่องค์ปู่คือพระขาวลงมาจุติคือบ้านเลขที่5เกิดทุน5เกิดทุนไม่ใช่5เกิด2เหมือนเดิม ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะหรือยังไม่เปลี่ยนแปลง
ครับปู่
ยังอยู่ที่เก่ายังอยู่จุดเดิมบ้านเลขที่แม่ครูก็ไม่ได้สูญหายไปไหน พากันจำได้วัน
จำได้จ้ะปู่
จำได้ครับปู่
จำได้วัน จำได้กับพากันคือกันข้างเอาบุญอยากได้เด้อเด้อ
จ้าปู่
อยากได้บุญให้ข้างเอาอยากถือเลขก็ให้คือเอา อย่าโทษกันลูกอย่าโทษร่มโทษแรง อย่าโทษฟ้าโทษดิน บางเทื่อบางทื่อดวงเข้ามาบ่ท่านหอดท่านถึง แม้แต่ขั้นคนบ่หูหนวกก็จงจะได้เงินเนาะ อันพ่อเว้าน่ะ เว้าว่าจังได ได้เงินก็แบบพอมันเอาบ่ได้นั่นก็คือเขายอมรับมันบ่
ครับปู่
เอาไม่ได้ซื้อไม่ได้ก็มือ นี่ล่ะถึงได้ว่ามันของกระของเอามือไปใกล้มันก็หอนกับไม้ รู้จักไหมก็เหมือนเลขเหมือนเบอร์นั่นแหละลูก อันไหนถ้าไม่ใช่ของเราถ้าไม่ถึงเวลายื้อยังไงก็ไม่ถึงเข้าใจไหม
ครับปู่
มันเป็นคือการกินการทานเขาเท่านั้นแหละอ้าวขอให้อีนั่งเข้าแต่มือฉกมือดาบมือฉกมือไม้อายุวันนะสุขะพละเฮงๆแล้วก็รวยๆตลอดไปนะลูกนะเอาไปรางวัลที่สองวันหนาไปรางวัลที่3 บาท พอคือบ่เลี้ยงไปวันที่หนึ่งค่ะ
FC ยิ้ม